ก็ตอนนี้นะครับท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านปภครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับผมท่านบุญเรืองหลงละลวดนะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับสวัสดีท่านครั้งด้วยครับ ครับ
ครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับท่านครับ
ครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์วันครอบครัววันนี้ครับ
ครับผมครับก็แน่นอนนะครับวันนี้เราก็จะมาเชิญชวนกันรณรงค์กันร่วมลดอุบัติเหตุเพราะว่าสุราษฎร์ธานีดูเหมือนว่าจะมีขึ้นชื่อขึ้นอยู่ติดอันดับบนๆของประเทศไปซะแล้วนะครับท่านปภครับ
ใช่ครับ
สถานการณ์ อุบัติเหตุภาพรวมของสุราษฎร์ธานีเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
อุบัติเหตุภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งข้อมูลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม วันนี้นะครับก็มีอุบัติเหตุทั้งหมด
ครับ
เกิด สามสิบสี่ ครั้งนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ สามสิบเจ็ด ราย สามสิบเจ็ด รายนี้ก็อาจจะมีบาดเจ็บสาหัสบ้างนะครับแต่เราก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับว่าจะมีเสียชีวิตเพิ่มเติมอะไรหรือไม่นะครับแต่เรามีชีวิตเสียชีวิตสะสมอยู่หนึ่งคนอยู่ครับ
ครับผมครับก็ คราวนี้เนี่ยนะครับใน เรื่องราวเหล่านี้นี่ท่านผู้ว่าเองก็ให้ความสำคัญนะครับตั้งแต่วันแรกของการรณรงค์นะครับของเราก็ มีน้องเสียชีวิตไปนะครับแล้วท่านผู้ว่าก็กำชับในเรื่องของ มาตรการนะครับคราวนี้ปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับระวังมาตรการของสุราษฎร์ธานีครับท่านหัวหน้า
ปีนี้มาตรการก็คือ จับจริงปรับจริงติดคุกจริง นะครับมาตรการของตำรวจนะตั้งด่าน ด่านแยกไปจากด่านชุมชนด่านหลักด่านอะไรต่างๆนะครับบริหารจัดการในเรื่องของด่านที่บังคับใช้กฎหมาย
ครับ
อย่างเข้มข้นนะครับซึ่ง ยอดการบังคับใช้กฎหมายเราก็มีผู้ ทำผิดกฎหมายมากมายเช่นกันนะครับ
ครับ
เราก็พยายามที่จะรณรงค์ ต่างๆเพื่อให้ลด อุบัติเหตุแล้วก็ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้ได้นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิศวุฒิจิโตนะครับก็ได้กำชับไปทุกหน่วยงานต่างๆที่ ทำหน้าที่ในไม่ว่าด้านถนนด้านคนด้านรถด้าน เปิดไฟวาบวาบหรือด้านมาตรการต่างๆได้ช่วยกันนะครับเพื่อให้ลดอุบัติเหตุให้ได้นะครับ
อืมนะครับก็ ก็กำชับนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของกฎหมายจราจรนั้นก็เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนแล้วนะครับคราวนี้มาตรการในทุกด่านนะครับที่เรามีไม่ว่าจะเป็นด่านอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนด่านบริการต่างๆนี่ทุกด่านเนี่ยบังคับกฎหมายอย่างจริงจังนะครับคราวนี้แน่นอนครับท่านหัวหน้าครับ มันก็ต้องลงมาถึงในส่วนของพี่น้องประชาชนทั้งที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางกลับภูมิลำเนาอันนี้เราจะขอความร่วมมือเขายังไงครับท่าน
ก็อยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับมาตรการเราไม่ใช่พูดแค่มาตรการนะครับเอาจริงนะครับจับจริงแล้วก็
ครับ อืมอืม
ตัดแต้มใบขับขี่ด้วยนะครับซึ่ง
อืม
ก็ได้ดำเนินการเริ่มตัดแต้มใบขับขี่แล้วก็ จะงดต่อภาษี รถนะครับในการชำระภาษีครั้งต่อไปนะครับถ้าเกิดไม่เสียค่าปรับนะครับแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ก็จะตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ อ่าต้องไม่เกินที่กฎหมายกำหนดแล้วก็
ครับ
อาจจะมีผลในเรื่องของประกันด้วยนะครับประกันด้วยถ้าเกิดท่านมีผลแอลกอฮอล์เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ
อืม อืม
และในด้านต่างๆนะครับในเรื่องของ ผลสูญเสียนะครับเรายังไม่อยากให้สูญเสียนะครับผลกระทบก็ตามมามากมายทั้งครอบครัวทั้งอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ก็ เอ่อ มันเป็น พอมันเกิดแล้วมันก็สูญเสียทั้งหมดนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่ใช่
เอ่อ แล้วก็อาจถ้า ถ้าตามมานี่ ถ้าบุคคลที่เกิดเหตุเป็นเสาหลักทำมาหากินด้วยนี่ยาวเลยนะ ครอบครัวนั้นนะครับท่าน
ใช่ผลกระทบทั้งครอบครัวทั้งคนรอบข้างทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง
อืม
สังคมทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนภาครัฐก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับ
อืม อืมอืม
ถ้าเสียชีวิตก็อีกแบบหนึ่งถ้าพิการก็ต้องดูแลกันต่อไปจน ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังนะครับการขับรถขับราก็ให้ระมัดระวังคาดเข็มขัดที่ผ่านมานะที่ผู้เสียชีวิตนะครับส่วนมาก
ครับครับ อืม
ที่ผ่านมาทั่วทั่วประเทศนะไม่คาดเข็มขัดนิรภัยโอ้ยยังงงนะมีหลุดไปได้นะครับที่จังหวัดอื่นๆนะครับที่ได้สรุปแต่ละวัน
อืมครับครับ ครับ อืมอื
และในเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกนะ
ม ครับ
อย่าคิดว่าระยะทางใกล้ๆนะครับ ล้มนิดเดียวหัวฟาดพื้นเสียชีวิตนะครับซึ่งซึ่งก็จะมีเหตุที่เกิดขึ้นเยอะในพื้นที่บ้านเราส่วนมากจะเป็นคนในพื้นที่ทั้งนั้นนะครับ
อืม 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 ครับ ครับ
จะเสียชีวิต
อืม นะ ขับเองล้มเองนะ แต่ว่าไม่ใส่หมวกนะ อันเนี้ย
ขับเองลงเองเพราะฉะนั้นฝากฝากทางประชาสัมพันธ์หรือหอกระจายข่าวอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
กระจายข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบในเรื่องของมาตรการต่างๆเราจับจริงนะครับไม่ต้องขอนะครับจับจริงเอาจริงนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม <laughs> เออ ครับ ครับผมครับ
จับจริงเอาจริงติดคุกจริงนะครับอันนี้เป็นมาตรการ
เออ ครับ
ต่อเนื่องนะเดี๋ยวก็ต่อเนื่องไปตลอดนะครับไม่ใช่เฉพาะเทศกาลครับ
ครับ ครับ เออ อืมอืม อืม เอ่อ คราวนี้ เอ่อ หลังจากในช่วงที่ผ่านมานี่ เอ่อ เราได้มีการปรับแผนนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะคอยดูแลทั้งที่อยู่ใน อ่า นักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็รวมไปถึงในช่วงที่เราจะส่งเขากลับบ้านด้วยครับ
ก็ปรับแผนนะครับในเรื่องของ ด่านชุมชนอะไรต่างๆมีมีความสำคัญมากนะครับในเรื่องของป้องปรามนะครับโดยเฉพาะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็อาจจะมีการดื่มการอะไรสังสรรค์ที่ชุมชนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นด่านชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่น ท้องที่ก็จะคอยป้องปรามนะครับซึ่งได้ผลซึ่งในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราก็ในชุมชนจะไม่มีเกิดเกิดเหตุเลยนะครับปีนี้ก็อาจจะมีอยู่ในชุมชนบ้างเพราะว่า กลับมาสังสรรค์ในพื้นที่นะครับอุบัติเหตุอะไร ปีนี้สงกรานต์ปีนี้คนเยอะเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวของภาคใต้อ่ะดีกว่าแถวภาคเหนือภาคอีสานเพราะมีหมอกควันเพราะฉะนั้นคนบางทีก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของจุดเสี่ยงจุดชะลอความเร็วอะไรต่างๆนะครับทางทางหลวงแขวงหนึ่งสองสามก็ทำจุดวาบวาบจุดเสี่ยงต่างๆแล้วก็
ครับ
นำรถโมบายนะครับทุกหน่วยงานไม่ว่าตำรวจไม่ว่าแขวงไม่ว่าทางหลวงชนบทไม่ว่าท้องถิ่นท้องที่นะครับมูลที่อะไรต่างๆเปิดไฟว่าเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีฝนตกถนนลื่นเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนซึ่งอาจจะมีฝนตกนะฝนตกแล้วถนนก็จะลื่นนะครับหรืออาจจะมีต้นไม้ปีกไม้หล่นมา
ครับ อืม
ข้างทางนะก็ใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดเพราะว่าขากลับน่าจะคนน่าจะเยอะนะครับช่วงวันที่
ครับ อืมอืม
สิบห้าสิบหกนะครับก็เริ่มกลับ
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับเริ่มกลับ
ก็กลับไปพักผ่อนแล้วก็ค่อยทำงานอืม
เราก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่ครับ
อืม ครับผมครับ เอ่อ ท่านหัวหน้าครับ แล้วคราวนี้ เอ่อ เมื่อกี้เรา เราในช่วงต้นที่เราคุยกันนี่เราบอกว่า เอ่อ และ เอ่อ จากนี้แล้วก็นับจากนี้ไปเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะเป็นในรูปแบบของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยนะครับท่านหัวหน้า
ใช่สร้างวัฒนธรรมไปซึ่งเราก็ดำเนินการมา มา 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 มานานแล้วนะครับแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือทั่วประเทศก็จะมีการมาตรการองค์กรโดยเฉพาะในองค์กรในหน่วยงานราชการนะครับคนถ้าท่านเข้ามาในศาลากลางนะถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกก็ไม่ให้เข้าเลยนะ
อืม ครับ อ๋อ เออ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 
สถานที่ราชการต่างๆก็จะมีมาตรการพวกนี้เพราะฉะนั้นแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถจักรยานยนต์แล้วส่วนมากที่เสียชีวิตจะไม่สวมหมวกนิรภัย
ครับผม อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เสียชีวิตนะไม่ไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุก็มีปัจจัยหลายด้านปัจจัยทั้งคนทั้งรถทั้งถนนสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆแต่เมื่อเกิดแล้วลดผลกระทบอย่าให้มันสูญเสีย
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็คือการสวมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
อืมอืม
มาตรการองค์กรมาตรการไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนต่างๆแล้วก็ได้มีการประชุมสรุปแล้วในพื้นที่วนอุทยานหรืออุทยานต่างๆอ่ะก็จะแจ้งว่าใครที่จะไปเที่ยวไปแล้วค่อยใส่สวมใส่หมวกกันน็อกเพราะฉะนั้นถ้าเขาสวมใส่หมวกกันน็อกแสดงว่าเขาต้องสวมมาจากบ้าน
ครับ อา ครับครับ
นะแต่หลักคิดก็คือถ้าเข้าไปเที่ยวไม่ได้เขาก็ ไม่เอา เขาก็ต้องเอาหมวกมาเขาก็ต้องสวม
ก็ต้องสวม อื
อ่าใช่นี่ก็จะมีมาตรการต่อเนื่องไปนะครับ
ม ๆ ๆ ๆๆครับ ครับ ครับ ครับ
หลังมาตรการนั้นปรับจับด้านกฎหมายก็ตำรวจก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับปีนี้ทั้งประเทศนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ทาง เบื้องบนทางบนทางคณะกรรมการอะไรต่างๆก็กำชับมานะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวตอนเกาะสมุยเกาะสมุยปีนี้
อืมอืม
ยังไม่มียังยังไม่ ยังไม่มีมีผู้บาดเจ็บแค่รายเดียวรู้สึก
ครับครับ
นะครับ แต่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตก็พยายามกำชับนะครับหน่วยงานต่างๆช่วยกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวก็ต้องปลอดภัย ให้เขากลับไป
เออ
ให้มีอาการครบสามสองประการนะครับ
ครับ ครับ
นี่
อันนี้ก็คืออืมอืม
ช่วยกันอย่างเข้มข้นครับท่านครับ
อืม ก็อันนี้ในพื้นที่เกาะนี่ก็จะมีปภสาขาอยู่แล้วนะครับ ที่ ที่อำนวยความสะดวก
มีสาขามีตำรวจมีคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนของอำเภอ
อืม อืม ครับ ครับ
ของท้องถิ่นนะครับเราก็ร่วมมือกันมาโดยตลอดนะครับ
ครับ ครับ อืม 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 เอ่อ ท่านหัวหน้าครับ แล้วในส่วนของ เอ่อ ร้อนๆแบบนี้ไปเล่นน้ำเล่นท่าเนี่ยนะครับท่าน
โอ้เล่นน้ำเล่นท่าเราต้องระวังนะครับได้ข่าวในเรื่องของการจมน้ำที่อะไรน้ำตกนาในครับ
อืม ๆ ใช่ ใช่อืม
อ่านั่นก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่าเราหน่วยงานภาครัฐไม่สามารถที่จะไปดูแลได้ได้ทั่วถึงนะครับครอบครัวที่ไปด้วยกันต้องระมัดระวังโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยต้องต้องอย่าให้ละสายตาไม่ว่าสถานที่อ่าเป็นที่น้ำตกหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องพวกน้ำพวกอะไรพวกนี้
อืม อืม ครับ
เด็กปิดเทอมด้วยช่วงนี้เด็กอาจจะไปเล่นเราก็ไม่ได้ตามไปให้ระมัดระวังให้ผู้ปกครองกำชับดูแลด้วย
อาครับ ครับ อืม อืม
ตะโกนโยนยื่นครับมีอะไรก็
อืม ตะโกนให้เสียงดังอานะครับ
มีอะไรก็โยนไปก่อนครับตะโกนโยนยื่นเราค่อยลงไปช่วยนั่นคือวิธีสุดท้ายนะครับฝากไว้ด้วยเพราะว่าคนไปช่วยส่วนมาก
ครับ อืม ๆ ครับ ก็ ก็อันตรายนะ
จะพลาด
อืม
ใช่ใช่อันตรายต้อง save ชีวิตคน
อืมๆ ครับครับ
ที่ไปช่วยด้วย
ครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ หรือว่าจะให้ดีกว่านั้นก็จับเรียนว่ายน้ำเสียเลย เออ
ก็คือก็ตอนนี้มูลที่กุศลศรัทธาก็มีเรียนว่ายน้ำฟรีอยู่นะ
ครับอืม
ต้อง
ครับผม
ถามพี่อ้นดูเห็นกระจายข่าวมาแล้วก็ปภเองเราก็ไปให้ความรู้กับโรงเรียน
ครับ อาๆครับ ครับ
ด้วยนะครับในเรื่องของตะโกนโยนยื่นการช่วยเหลือ
ครับ อืมอืม
เบื้องต้น
อืมอืม
ผู้ ที่จมน้ำนะครับ
ครับครับครับ
ก็พยายามรณรงค์กันอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ไม่อยากเห็นความสูญเสียครับ
อืมๆครับ
ปวดหูครับถึงไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่ว่าเราก็
ครับ เออใช่ใช่
อยู่ในในโลกนี้เดียวกันนะครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ครับ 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 เอ่อ หัวหน้าครับ ข่าว ข่าวนี้อาจจะ
ครับ
เอ่อ ไม่ ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไร คือกรณีขับรถ ผมว่าไอ้ขากลับเนี่ย ขากลับบ้านของเขาเนี่ย อาจจะมีแวะพักจอดนอน คราวนี้ก็ติดเครื่องนอนบนรถครับ ก็เดี๋ยวอันตรายหลับไม่ตื่นอีกครับหัวหน้า
เนี่ยใช่อะติดเครื่องนอนบนรถแต่ติดเครื่องนอนบนรถเอ่อถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่บ้างแต่ส่วนมากทุกวันนี้ก็จะมีจุดบริการจุดอะไรต่างๆจุดปลายทาง
อืม ครับ อืมอืม อืม
แต่ว่าชาวบ้านผู้เดินทางก็จะจะทราบจะรู้หรือไม่ก็แวะปั๊มอะไรต่างๆหรือตามหมวดการทางต่างๆถนนเนี่ยหมวดการทางต่างๆถึงไม่มีด่านอื่นแต่ด่านของหมวดการทางของถนนทางหลวงก็จะมีทุกทุกหมวดเลยนะหมวดการทางถ้าถ้าท่านสังเกตดู
อืม ครับ อืม ครับ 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 อืม อืม
บางคนอาจจะว่าเอ้ยตั้งไว้ทำไมไม่มีคนอยู่แต่ว่าบางทีถึงจังหวะเราไปเมื่อยจริงๆก็สามารถจอดนอนได้นะครับ
เออเออ ครับ อืม นะ
คนดูแลมีห้องน้ำเข้าอะไรต่างๆมีกาแฟกิน
นะ อา ครับ ครับ
นะครับ
เอ่อ ตำรวจทางหลวงนี่ผมก็ ก็เคยเจอนะท่านหัวหน้าไปแล้วเราขอไปแวะพักเนี่ย เขาจะมีห้องเอาไว้ให้เราขออนุญาตเข้าไปนอนพักได้นะครับ อันนี้ไปติดต่อหน้าป้อมตำรวจทางหลวงนี่มีนะ
ได้ได้
มีประจำจุดเนี่ยอืม
ได้ป้อมตำรวจทางหลวงเนี่ยมันเป็นถาวรอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือคือของหมวดการทางหมวดการทางของกรมทางหลวงอ่ะจะจะมีในช่วงเทศกาลจะมีทุกๆ
ครับ ครับ อืมหมวกกันทางอืม ครับ ครับ อืม
จุดเลย
อืมอืมอืม
นะครับเขาเข้มข้นมากครับของของสุราษฎร์ธานียอมรับนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
ทุกหน่วยอ่ะทุกหน่วยเข้มข้นหมดเลยนะครับที่ช่วยกันที่เราเราไม่ติดชาร์จการเสียชีวิตอันดับหนึ่งเราก็
ครับ ครับ อืม
ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าหลังจากนี้มันจะเสียเพิ่มเติมนั้นก็เราก็
ก็ คือเรา
ทำดีให้ที่สุดก็แล้วกัน
เราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้จะอืม
ใช่ ครับ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังนะครับ
ครับ
จุดอับจุดอะไรจุดแยกจุดอะไรก็อย่าย้อนศรนะครับอย่าตัดหน้ากระชั้นชิดให้ระมัดระวังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหันหน้าหันหลังให้ชัดเจนไฟแดงก็หยุดให้มันให้ให้มันเขียว
อืม เออ เออ ครับ อืม หัวหน้า ครับ อืม เออค่อยไป
ให้มันเขียวให้ดีก่อนค่อยออกนะไม่ใช่ยังแดงอยู่
เออเออเออ
ยังออกอีก
เออหัวหน้าครับบ้านเราเนี่ยบ้านบ้านเรานี่จะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือช่วงเวลาโพเพเนี่ยมักจะขับรถย้อนศรกันเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
มันก็อยู่ที่พฤติกรรมของคนนี่แหละ นั่นแหละก็บอกว่า
<laughs> เออนั่นแหละเออ
เราต้องต้องนึกถึงชีวิตเราเองนะเออไกลหน่อยแต่ว่ามันปลอดภัยดีไหม
ครับ เออเออ เออ
ถ้าเราไม่ไม่ไม่ย้อนศรไม่มักง่ายหรือไม่อะไรหรือปฏิบัติตามกฎมันก็ลดอุบัติเหตุได้ถ้าเราช่วยกันนะครับมันต้องช่วยกัน
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
การบังคับใช้กฎหมายนั่นคือสุดท้ายนะครับ
อืม
ตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายคงมองไม่เห็นทุกคนนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับนะครับแต่ต่อไปเราก็อาจจะมีกล้องนะครับในเรื่องของจับความเร็วเพราะที่เกิดมาก็คือการจับความเร็ว
เออ <laughs> เออ ครับ
ความเร็วเมื่อเกิดแล้วมันก็ส่วนมากจะเสียคาที่
อืม อืมนะ
นะครับ เมาเมาเมาก็มีนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็มีเมา
อืม อืมอืม
แต่ส่วนมากจะไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนี่แหละ
เออกฎแห่งความปลอดภัย
ย้อนศรเนี่ยสำคัญตัดหน้ากระชั้นชิดเนี่ยนะ
ครับครับครับนะ
ตอนเย็นรถจะเยอะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถอะไรก็จะใช้ถนนขับตอนเย็นโพลเพลเนี่ย
ใช่ เออ ครับ ครับอืมลำบาก
ลำบาก โดยเฉพาะรถที่ไม่มีไฟท้ายนะฝากรถรถจักรยานยนต์ที่ไม่มีไฟท้ายนะ
<laughs> ครับเออ ครับ
อันตรายแล้วก็ฝากในเรื่องของการจอดรถข้างทางนะครับมันก็มีการเกิดอุบัติเหตุที่ว่ารถบรรทุกหรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่จอดข้างทางจอดข้างทางแล้วรถมาไม่เห็นก็บึ้มก็เกิดอุบัติเหตุ
ครับ อืม อ๋อ อาอาอา อืม เออ
มีเยอะนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์
ครับ
ไปยังสื่อต่างๆด้วยนะครับการจอดรถข้างทางให้ระมัดระวัง
ครับ เออ ท่านหัวหน้า
จอดแอบดีกว่าครับ
เดี๋ยวถามถามเป็นความรู้นิดหนึ่งท่านหัวหน้าคือหลายคนเขาจะเขามักจะถกเถียงกันครับไอ คือเราถ้าขับไปบนถนนเมื่อกี้เนี่ยที่ท่านหัวหน้าพูดนี่มันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเป็นเส้นขอบทางอันนี้เส้นขอบทางเส้นนี้เนี่ยหมายความว่า คือเขาเขาให้เราจอดได้เป็นครั้งคราวหรือว่าเขาไม่ให้เราห้ามจอดครับจอดบนไหลทางเนี่ยมันจะมีเส้นเส้นทึบอยู่ นะครับ
เส้นทึบหมายความว่า
อ่า เส้นเส้นทึบบนไหลทางนะครับอืมอืม
บนไหลทางหมายความว่ามีทางเท้าใช่ไหม
เอ่อ
ไม่มีเส้นเส้นเส้นวิ่ง
ไม่มีครับไม่มี
มันเป็นเส้นแบ่งการจราจรนะครับ
อืมอืม
เรา ถามว่าจอดได้มันก็จอดได้แต่ว่าไม่ควรที่จะจอด
อ่า จอดแช่
แบบถาวร
อ่า
เอ่อจอดแช่จอดทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ย
อืม ครับอืมอืมนะ
นะครับมันก็อันตรายจริงๆการจอดรถบนถนนมันก็มีความผิดอยู่แล้วล่ะครับ
อันตราย อืมนะ
แต่ว่านี่ก็
ก็ <laughs> ก็อย่างว่า
เป็นการอารมณ์อารมณ์นะครับ
ก็เห็นอยู่บ่อยนะก็เห็นอยู่บ่อย
คือคือถ้าเราขับรถกลางคืนเราสังเกตดูถ้าถ้าเส้นเส้นขอบทาง หรือเส้นแบ่งเลนไม่ชัดเจนเนี่ยอันตราย
อืม ครับ อืม
อันตราย
อืมอืม
นะครับแต่ว่าถนนของเราเนี่ยส่วนมากเป็นถนนดีถนนเส้นตรงนั้น
ครับ ครับ อืม
นะครับ
อันนี้ถ้า ถ้าจะแวะจอดนี่ยังไงให้ ให้หลบไหล่ถนนไปเลยดีกว่านะ
ให้ให้หลบให้หลบเลยครับให้หลบออกไปจากถนน
อาๆ อา ครับ
ดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม อืม นะ ก็
ขนาดนักกู้ภัยหรือว่าทีมมูลนิธิอะไรต่างๆที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ต้องไปกั้นกรวย
อื
ให้ไกลๆนะครับคนมาได้เห็นก่อนไม่ใช่พอเกิดนั้นก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนซึ่งมันมีหลักวิธีการของการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ม ที่ อืมอืม อืม เออ ครับ ครับ อ่า นั่นก็ ก็เป็นหลักในการป้องกันในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติด้วย
ใช่ใช่
ซึ่งเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการจอดบนไหล่ทางนั้นอันตรายนะครับ อืมอืม
ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดช่วงนี้ถ้าเกิดมันจะมีควันไฟอะไรที่มันไหม้ข้างทางอะไรต่างๆไอ้ตัวควันตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ทัศนวิสัยไม่ดี
ๆ ๆ ครับ โอ้ใช่
เพราะฉะนั้นขับรถต้องระมัดระวังให้มากนะเราก็ไม่รู้ว่ารถอะไรจอดข้างหน้า
ครับ เออ ครับ
บางทีรถเขาไปไม่ได้เขาก็จอด
อา
แต่เรามาเราไม่จอด
ครับ
พอไปก็ชนกันเลยอย่างเงี้ย
ชน อา
ให้ระมัดระวังด้วยเพราะช่วงนี้อาจจะยังมีอยู่ครับ
อาๆ ครับ รถเยอะอืม รถเยอะ รถเยอะ
ใช่ไหม
ครับผม ใช่ ๆๆ
ระมัดระวังหน่อย
ครับผม ครับ สุดท้ายครับท่านอืม
แล้วช่วงนี้หลับใน
โอ้ หลับในอาการวูบ
หลับใน
อ่า วูบ ๆนะ
อาการวูบเพราะฉะนั้นสภาพร่างกาย
เที่ยว อืมเที่ยวเที่ยว
อาจจะเที่ยวมาสามสี่วัน
อา
แห้งแห้งก็เรียกแห้ง
ครับผม แฮงก์ แฮงก์ อา
เพราะฉะนั้นต้องร่างกายต้องพร้อมนะพร้อม
ครับ ครับ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับอย่าฝืน
เออ นะ
ส่วนมากมันจะเกิดก่อนก่อนที่จะถึงอ่ะ
ใช่ ใช่อีก
ก่อนที่จะถึงบ้านอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอ่อ หลาย เออครับ ไปสัมภาษณ์ก็บอกว่าอีกนิดเดียวนี่ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วอานะครับ
เดี๋ยวอีกนิดเดียวอันนี้อีกนิดเดียวครับท่านครับ
อีกนิดเดียวจะถึงบ้านแล้ว อะไรแบบนั้นนะครับนะ แต่ว่าก็เกิด
เตือน
เกิดเหตุจนได้
ตามหอกระจายข่าวพี่น้องประชาชนด้วย
ครับผม ครับ
และที่เกิดเหตุส่วนมากพรบไม่ทำนะ
อ๋อ พรบหมดด้วย
พรบภาคบังคับอะประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์พรบไม่ทำ
อา ครับ อืมอืม
พรบไม่ทำเมื่อเกิดอะไรขึ้นมา
อืม
มันก็ไม่ได้รับการ
คุ้มครองใช่
เยียวยา มันก็มีผลกระทบต่อครอบครัวต่อ
ครับ อืม
พ่อแม่พี่น้องอีกต่อไปนะฝากด้วยนะครับพรบทำมาเลยไปกับต่อภาษีเนี่ยต่อทีหลังก็ได้พรบทำไว้ก่อนนะครับ
ครับ อืม ๆ ครับผม ก็ต้องหาจ่าย หาตังค์มาจ่ายแหละนะ อานะครับ
ใช่
ครับ
แล้วฝากเตือนด้วยการขายแอลกอฮอล์ให้เด็กต่ำกว่า ยี่สิบปี
<laughs> เออ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเกิดเหตุปุ๊บถ้าเด็กต่ำกว่า
อา
สิบสาม ปีเกิดอุบัติเหตุจากทั้งถนนเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์มาจากไหน
อา อ๋อจากร้านไหน
จะสาวไป
เออ
อ่าจะสาวไปร้านที่ขายให้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้มันเรามีมาตรการในเรื่องพวกนี้ที่จะสอบย้อนกลับไปด้วย
อื มอืมอืม อา
ฝากเตือนร้านที่ขายแอลกอฮอล์ให้กับต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบ ปีด้วยนะครับฝากเตือนด้วย
ครับครับ ท่านหัวหน้าครับ ฝากในช่วงท้ายนะครับ ฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชน ถ้าไม่อยากเจ็บป่วยพิการครับ จากอุบัติเหตุ
อ๋อก็เหมือนที่ผมได้บอก <laughs> ถ้าไม่อยากเจ็บป่วยพิการนะครับก็ขับรถให้ถูกกฎจราจรและความปลอดภัยของตัวเราเองสำคัญที่สุดนะครับอย่าไปทำตามคนอื่นที่เขาเอ้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้ไม่ได้
อืม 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 เออใช่ใช่ใช่
สวมหมวกกันน็อกนิรภัยสวมหมวกนิรภัยอ่ะดีที่สุดหมวกกันน็อกอ่ะถ้าเกิดเราขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็อย่าย้อนศรแล้วก็ขับก็ให้ระมัดระวัง โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะผมเน้นมอเตอร์ไซค์ให้มากๆนะแต่เกิดการสูญเสียแล้วนะเราไม่ได้เสียเฉพาะคนที่เสียไปคนรอบข้าง
อืม
จะต้องมาดูแล
อืม
ใช่ไหมจะต้องมาดูแลแล้วสังคมก็ต้องมาดูแลเพราะฉะนั้นผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่นั้นมันผลกระทบไปเยอะนะครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าคนไม่เคยได้รับความสูญเสียนะจะไม่รู้นะครับ
จะไม่รู้อืม
แต่ เราทำงานตรงนี้เราไปเห็นการสูญเสียแล้วเห็น
ครับ
นู่นนี่นั่นแล้ว
อืม
มันมันหดหู่ครับท่านครับ
ครับ แล้วเรื่องคดีความมันยาวด้วยนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ
มันยาวครับมันยาวกว่าจะได้นู่นนี่นั่นมันยาวครับ
อา อา อาครับผม
แล้วก็เคยมีข่าวใช่ไหมที่มีการ
อืม ครับ อืม
เรียกสินไหมอะไรต่างๆนี่กว่าจะได้โอ้
อาใช่โอ้ นะครับ ก็เสียเวลาเหมือนกันนะ กว่าจะได้ค่าทดแทน <chuckles> นะเออ
ใช่ครับท่านครับ
ครับผม ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวิชูจิตโตนะครับเป็นห่วงนะครับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลอย่างมากๆนะกำชับมาว่าช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ครับ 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 ก็ เราก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะ เพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ
เจ้าหน้าที่
เออนะครับ <chuckles>
ใช่ใช่ ผลครับ
เออผล
ร่วมไม้ร่วมมือกันขอบคุณภาคีเครือข่ายขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ร่วมไม้ร่วมมือกันพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะที่ปฏิบัติตามกฎ
เออ ครับ ครับ อืม อืม อื
จราจรนะครับต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย
ม ๆๆอืม อืมต้องขอบคุณเขาเหล่านี้แหละอืม ครับผมครับ
นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับผม เอ่อ ท่านหัวหน้าครับ เอ่อ ไหนๆก็ปีใหม่ไทยแล้ว เอ่อ กล่าวอะไรกับพี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์หน่อยนะครับ
ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์และก็ทั่วๆไปที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในนี้ที่ได้รับฟังตรงนี้แล้วก็รวมทั้งพิธีกรดำเนินรายการของทีมงานนะครับแล้วก็ทีมงานของความปลอดภัยทางถนนทั้งผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆนะครับก็ขอให้ ได้รับแต่สิ่งดีๆในปีใหม่ไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันครอบครัวก็ให้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขอย่าได้ มีเจ็บมีไข้หรือมีอะไรที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งไม่ดีเลยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปนะครับ
ครับ เช่นเดียวกันนะครับ ท่านหัวหน้าครับ <chuckles> ครับผม
ครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้าบุญเรืองหลงละลวดนะครับ หัวหน้าป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสุราษฎร์ธานี ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ <coughs>